ที่เราเห็นข้างหน้านี้เป็น ที่ เก็บอัฐิของพระสาสารีบุตรครับสารีบุตร สารีบุตรสุดยอดลูกที่ดีของพ่อแม่สารีบุตรสุดยอด เพื่อนที่ดีของโมคคัลลานะสารีบุตรสุดยอด พระธรรมเสนาบดีครับ นั่งให้สบายโยมนั่งสบาย หลังจากที่ ท่านได้ มาเกิดท่านเกิดนี่เนี่ยครับ ด้านหน้าของเราเนี่ย <coughs> จากนั้นก็พระโมคคัลลานะห่างจากนี้ไปหกกิโล เป็นเพื่อนกัน ในสมัยก่อนท่านเป็นฤาษีนามว่านารัฐะ ได้เห็นพระพุทธเจ้ากัสสปะแล้วก็ได้เห็นพระสาวกท่านมีสติปัญญา ท่านก็เลยทำบุญแล้วก็ตั้งความปรารถนาไว้ว่าด้วยบุญบารมีที่ข้าพเจ้าทำเนี่ย ขอให้ข้าพเจ้าเป็นอัครสาวก ของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งแล้วก็เป็นผู้เป็นมือขวาของพระพุทธเจ้าแล้วก็เป็นผู้ที่มีปัญญาเลิศ ก็พระพุทธเจ้าจึงพยากรณ์ไว้ว่าต่อไปท่านจะเป็นอัครสาวกของพระพุทธเจ้านามว่าพระโคดม ครับ แล้วก็ไปบอกเพื่อนเพื่อนก็ได้ตั้งปรารถนาเหมือนกัน พอปรารถนาแล้วก็ <coughs> พอมาเกิดมาเกิดตรงนี้ครับพระโมคคัลลานะก็อยู่ ห่างจากนี้ไปหกกิโลครับพอเกิดมาเนี่ยมีลูกน้อง คนละห้าร้อย โมคคัลลานะห้าร้อย สารีบุตรห้าร้อยพระสารีบุตรมีทรัพย์อยู่แปดสิบโกฏโกฏหนึ่งสิบล้าน ร้อยแปดสิบล้าน มีน้องอยู่ หกคนสุปจาราศีสุปาราแล้วก็เลวัต สุดท้าย ท่านก็พอเป็นหนุ่มขึ้นมาก็ไป ที่ข้างตะโปทานไปดูดนตรีที่อาตมาบอกนะ
อ๋อสมัยเป็นฆราวาส
เออเป็นคารวะละจ้า
โยมก็สงสัยว่า โยมก็สงสัยว่าเป็นพระอ๋อตอนเป็นฆราวาส
โอ้โยมมันไปพูดตอนไม่จบ <laughs> พูดตอนจอจอจานกับบอใบไม้มาใส่กันมันก็จะจบ <laughs> เดี๋ยวนี้มันยังไม่จบ เสร็จแล้วก็ไปดูดนตรี ใหม่ๆก็เกิดความปีติยินดีแต่ว่ามีวันหนึ่งก็เกิดความหดหู่ใจ ว่าชีวิตเราเนี่ยจะมาอยู่ติดอยู่แค่ดูดนตรีทำไมไม่แสวงหาโมกขธรรมมหาแสวงหาความหลุดพ้น ที่มันล้ำเลิศประเสริฐกว่านี้ ฉะนั้นก็เลย ท่านก็เลยปรึกษากับเพื่อนว่าเราจะไป ก็จึงตอนนั้นมีครูทั้งหก ก็คือปุรณกัสสปะ มี ใครบ้างล่ะครับมีสัญชัย สัญชัยปริพาชก ก็คือ ไปบวชในในห้าห้าเจ้าสำนักอ่ะ ถ้าบ้านนั้นก็เรียกว่าสำนักบูตึง <laughs> บูตึง แล้วก็ไปบวชพอไปบวชแล้วก็ ลูกน้องหนึ่งพันเนี่ย ก็ไปบวชด้วยครับ เสร็จแล้วนี่ก็ไปท่านก็มีผู้ผู้มีปัญญามากครับ ก็เลย ไปถามอาจารย์ว่าในสำนักท่านเนี่ยมีความรู้ แค่นี้หรือ บอกว่ามีแค่นี้แหละหมดแล้วสอนหมดแล้ว ท่านก็เลยบอกว่าเออยังไงก็เราไปปรึกษาเพื่อนบอกว่าเราจะ ไปแสวงหาโมกขธรรมถ้าใครบรรลุธรรมก่อนให้มาบอกกัน มีวันหนึ่งท่านไปเห็นพระอาจารย์ชีท่านเดินทางมาที่ราชคีเนี่ยครับราชคีหรือแคว้นมคธเนี่ย หนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้งห้าอัญญาโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะอาจารย์ชี ท่านก็มาแล้วท่านเห็นอากัปกิริยาที่สำรวมของท่านก็เคยเข้าก็เลยเข้าไป อพอท่านจะ ฉันอาหารก็เอาเอาฉันเสร็จก็เอาน้ำถวายแล้วขอฟังธรรม พระอาจารย์ชีท่านก็บอกว่าข้าพเจ้าเพิ่งบวชมาใหม่แต่ทั้งจริงท่านสำเร็จอรหันต์แล้ว ท่านก็ยังอบอกว่าไม่สามารถที่จะแสดงธรรมโดยพิสดารได้ ท่านก็เลยบอกว่าขอฉบับย่อ เยธัมมาเหตุปภาวาเตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจะโยนิโรโทจะเอวังมาเอวังวาทีมหาสมโน แปลว่า ไปเอ่ยใน Google กันแล้วกัน <laughs> ก็คือทำทุกสิ่งทุกอย่างมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาและดับไปเพราะแห่งธรรมนั้นพระตถาคตมีลำดับตรัสไว้แค่นี้ ฟังแค่นี้สำเร็จโสดาบัน ของเรานี่หันหน้าหันหลัง <laughs> เวียนไม่ออก ครับ เสร็จแล้วท่านก็ได้ไปบอกเพื่อนโมคคัลลานะก็สำเร็จ สำเร็จโสดาบันเหมือนกัน แล้วจึงไปไปลาอาจารย์ฉันชัย ฉันชัยก็บอกว่าสารีบุตรคนในโลกนี้คนโง่คนฉลาดอะไรจะมากกว่ากันบอกว่าคนโง่มาก คนโง่จะมาสำนักของเราคนฉลาดจะไปสำนักของพระเจ้า ลูกน้องของพระสารีบุตรจึงแตกออกเป็น สองเฟียง ก็คือสองร้อยห้าสิบมันห้าร้อยไหมก็แตกออกไป ก็ไปสองร้อยห้าสิบไปที่เรานั่งเมื่อกี้เนี่ยพระพุทธเจ้าเห็นว่าเขาเดินมาคนสองร้อยห้าสิบนะ นั่นคือคู่แห่งอัครสาวกพระพุทธเจ้ารู้เลยว่าเป็นคู่คือพระองค์รู้ว่าเขาเคยปรารถนาไว้ ครับ พระพุทธเจ้าแสดงธรรม ลูกน้องสองร้อยห้าสิบสำเร็จอรหันต์หมดเลย ขอบวช พระโมคคัลลานะไปง่วงนอนอยู่ที่ถ้ำกาลศิลา พระพุทธเจ้าบอกว่าให้เดินจงกรมเอาน้ำมาลูบหน้าสุดท้ายสำเร็จอรหันต์ พระสารีบุตร ฟังเวทนาปริคหสูตรที่ถ้ำกาลสุกรขาตาที่เราไปเช้าเนี่ย สิบห้าวันให้สำเร็จอรหันต์ พอสำเร็จอรหันต์แล้วท่านก็ได้ปฏิบัติพุทธศาสนกิจของ อ่า คือเรียกว่าเป็นมือขวากับมือซ้ายมือขวานี่เป็นผู้เลิศปัญญามือซ้ายฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศครับ เสร็จแล้วก็ท่านก็ปฏิบัติมาโปรดน้องน้องหกคนสำเร็จอรหันต์หมดครับ แล้วก็ทำหน้าที่ จนสำเร็จอันนี้ฉบับย่อนะพิสดารยังมีเยอะ <laughs> ฉะนั้นพระสารีบุตรเนี่ยจึงมีความกตัญญูเยอะนะครับเวลาท่านจะนอนเนี่ยท่านจะหันศีรษะไปทางทิศที่พระอาจารย์อยู่ ภิกษุสงฆ์ก็นึกว่าพระสารีบุตรบูชาทิศทั้งหกแต่ความจริงเนี่ยทิศทั้งหก เป็นทิศที่ดี ทิศเบื้องหน้าคือบิดามารดาตื่นขึ้นมาต้องดูพ่อแม่ก่อน ทุกวันนี้ดูอะไรไลน์ <laughs> ดูไลน์ แทนที่จะดูพ่อแม่ไม่ดูหรอก เวลาที่พ่อแม่ตายไปก็ไปเคาะ ทอดปลาเก๋าตัวใหญ่ๆไปวางไว้พระกำลังจะสวดมนต์เห็นไหมไปเคาะพ่อครับแม่ครับตื่นขึ้นมา ลุกขึ้นมารักษาศีลมาทานข้าว โยมก็พูดได้แต่พระตกใจ ถ้าโยมลุกขึ้นมาพระก็ต้องวิ่งหนีก่อน <laughs> ดังนั้นเวลาพูดก็ไม่ได้ดูพระดูเจ้า อันนั้นพระก็ตกใจเหมือนกันนะโยมไม่ใช่ว่าพระจะได้สำเร็จนะ อันนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำอะไรก็ต้องดูพ่อแม่ก่อนทิศเบื้องขวาก็คือครูบาอาจารย์ทิศเบื้องหลังคือมิตรสหายสามีภรรยาทิศเบื้องซ้ายคือมิตรสหายทิศเบื้องบนคือสมณะทิศเบื้องล่างคือบริวารบริวารเราก็ต้องดูไม่ใช่ว่าจะด่าจะว่าเขา บางคนก็ตายเพราะปากไปด่าว่าเขาเนี่ยเป็นลูกน้องก็ด่าว่ามึงไม่ทำงานมึงนั่นซะอะไรเงี้ย เหมือนกับ เต่าตัวหนึ่ง มันก็ตายเพราะปาก มีพญาหงส์ตัวหนึ่งสองตัว บินไปที่ประเทศเนปาล ไปเที่ยวแล้วก็ มาคุยให้เต่าฟังเต่าก็อยากไปเที่ยวแต่ว่ามีข้อแม้ว่าห้ามพูด ก็เลยเอาไม้มามาวางแล้วก็เต่าก็คาบ แล้วหงส์สองตัวก็คาบแล้วจับแล้วก็บินไปแต่ว่ามันนานมันหนักอ่ะก็เหนียวเหนียวเหนียว ไอเด็กมันมันเห็นเข้าก็บอกหงหามเต่าหงหามเต่า สุดท้ายหงไอเต่าก็อยากจะพูดว่าไม่ใช่เต่าหามหงอ้าปากขึ้นมาตายเพราะปากนะตกลงมาใส่ หินตายกระเด็นกระดอน ตายเพราะปากยังว่าว่านะขี้ยังกระเด็นใส่จักรแล้โยม เป็นขี้เต่ามาจนทุกวันนี้ ยังว่าตายเพราะปากไม่ว่าแล้ว เอาก็ขี้เต่าไง ขี้เต่าไง ดังนั้นเนี่ยเราก็จะไปตายเพราะปากครับพระสารีบุตรท่านเป็นคนสุดยอดมีความกตัญญูมีความ <laughs> อะไรอ่ะ
น้องถามว่าเรื่องจริงไหมก็เลยบอกว่าพระไม่โกหกหรอกลูก
เอ้า ไปโกหกอะไรมันก็ขี้เต่าอ่ะ จากนั้นนะครับก็พระสารีบุตรท่านก็ปฏิบัติหน้าที่ของท่านตลอดจนพรรษาสุดท้ายอยู่ที่เชตวัน ท่านก็เข้าสมาบัติดูว่าสาวกกับพระพุทธเจ้าเนี่ยใครจะนิพพานก่อน ก็ท่านก็เลย รู้ว่าสาวกต้องนิพพานก่อน ท่านก็ลาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ถามว่าท่านจะนิพพานที่ใด สารีบุตรท่านบอกว่าข้าพเจ้าจะกลับไปคืนลมหายใจกับแม่เพราะแม่ยังไม่สำเร็จอะไร มีทรัพย์ ร้อยแปดสิบล้านอ่าคือแปดสิบโกดเนี่ย ไม่ไม่มีใครเอาสำเร็จอรหันต์หมดแล้ว พระเรวัตบวชตั้งแต่อายุเจ็ดขวบนะครับ สามเณรที่สำเร็จอรหันต์มีอยู่เก้าองค์ครับหนึ่งคือน้องพระสารีบุตรเนี่ยเรวัต สองศิวลี สามทัพพะ สี่สุมาณะ ห้าบัณฑิตสามเณร นอกนั้นจำไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ราหุลราหุลนี่ไม่ใช่ยี่สิบปีแล้วครับ ราหุลนี่ยี่สิบปีแล้วบวชคนแรกก็จริงแต่ว่าสำเร็จตอนเป็นเป็นพระแล้ว จากนั้นก็ <coughs> ท่านก็กลับมาท่านก็ถ่ายเป็นเลือดฮะ อ่าลูกน้องที่ตามมาพระที่ตามมาก็ พ่อแม่มาเห็นเข้าก็นึกว่าลูกจะกลับมาก็ดีใจ แม่ก็บอกให้เตรียมตรงเนี้ยที่ที่บ้านท่าน อ่า เสร็จแล้วก็ กลางคืนมาพระอินทร์กับพระพรหมพวกท้าวสกะจตุโลกบาลทั้งสี่มาแต่ว่าพวกนั้นเขา เขาถือไฟฉายฮิตาชิมาด้วยก็เลยทำให้ห้องของของพระสารีบุตรสว่าง <laughs> สว่างก็เลยแม่ก็พอเขาไปก็มาถามดูว่าลูกห้องลูกทำไมมันสว่างสวัย อ่าจึงเข้ามาถามบอกแม่ก็บอกว่ามันเป็นท้าวจักรโลกบาลทั้งสี่มีพระอินทร์พระพรหมมาแล้วแม่ก็ถามว่าแล้วเขามาทำไม ลูกก็บอกว่าก็เขามาเทกระโถนอุจจาระปัสสาวะ แม่ก็บอกโอ้ ลูกเก่งขนาดนั้นลูกอาจจะยิ่งใหญ่ขนาดนั้นโอ้มันเป็นเณรน้อย <laughs> เป็นเณรน้อยแม่ก็ดีใจว่าลูกเนี่ยอัศจรรย์ใจลูกว่าลูกทำไมถึงแม่ อ่ากราบแม่ไหว้พระอินทร์พระพรหมเนี่ยมันยังมากราบลูกอีก <laughs> อัศจรรย์ขนาดนั้นแม่ก็เลยน้อมเข้ามาท่านก็แสดงธรรมให้แม่ฟัง สำเร็จโสดาบันจึงเป็นการตอบแทนบุญคุณที่สมบูรณ์ที่สุด ถึงแม้ว่าเราจะเอาพ่อแม่มาวางไว้บนบ่าทั้งสองข้างให้เขาขี้เขาเยี่ยวตลอดร้อยปีก็ แต่ถ้าบุตรคนใด ให้พ่อแม่ ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สมบูรณ์ละ อันนี้ตามหลักของพุทธศาสนาพระสารีบุตรนี่ทำได้สมบูรณ์จากนั้น ท่านก็แม่ก็ตอบว่าลูกว่าทำไมลูกไม่แสดงธรรมให้แม่ฟัง ก็แม่ไม่ฟังเอง <laughs> แม่ไม่ฟังเองอ่าฉะนั้นความสนใจมันอยู่ที่เราครับแม่ก็พระสารีบุตรก็เหมือนกันพอสำเร็จโสดาบัน ท่านก็บอกแม่ไปพักผ่อนท่านก็ลาพระสงฆ์ให้พระสงฆ์มาขอขมาครับแล้วก็ท่านก็นิพพานที่ตรงนี้พอนิพพานเสร็จแม่ก็เอาทรัพย์ สร้างสถูปไว้ตรงนี้ แล้วก็สร้างวัดขึ้นมาสร้างอะไรขึ้นมา แล้วก็ปีพศ สองร้อยพระเจ้าโสกมหาราชก็มาสร้างมาบูรณะพศสี่ร้อยเริ่มจะ สี่ร้อยก็พระราชาสี่องค์มาสร้างวัดแข่งกันคนละหนึ่งพันวัด อ่าพศหกร้อยก็ มีพระราชาอีกองค์หนึ่งก็มารวม สี่พัน วัด สี่พัน ไร่เนี่ยเป็นมหาลัยนาลันทา มหาลัยนาลันทาก็เจริญมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย พระถังซัมจั๋งมานี้อยู่สิบหกปี ครับแล้วก็เอาเอาคัมภีร์ไปที่วัดประเทศจีนไปสร้าง ไปถึงประเทศจีนม้าตาย มันมันหนักแล้วก็จึงสร้างอนุสรณ์ เป็นวัดม้าขาวขึ้นมา ที่ประเทศจีนแล้วก็นำพระเขี้ยวแก้วของพระเจ้าไปไว้พระเขี้ยวแก้วของพระเจ้ามีอยู่สี่เขี้ยวครับหนึ่งก็คือวัดม้าขาวสองอยู่วัดพระเขี้ยวแก้วที่ศรีลังกาสามอยู่ที่ดาวดึงส์เกศแก้วจุฬามณีถ้าใครได้ไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ไปกราบได้
และสี่อยู่ที่ไหน
อยู่วิภพนาคมาพบอยู่ชั้นของพญานาคครับ
อ๋อ
พญานาคครับมีอยู่สี่ เอาก็น่าจะขึ้นข้างบนนะ อย่าลงไปเลย แต่นาคทุกวันนี้เขาก็ นาควัยรุ่นนะโยมไปเล่นบั้งไฟที่หนองคายเนี่ย บั้งไฟพญานาค เออประมาณนั้นแหละ เออนั่นแหละฉะนั้นเนี่ย
คนลาว
โอ้โหอันนั้นมันเป็นเวอร์ชันโยมจะไปหาซีเรียสแบบนั้น จากนั้น อ่าก็ทำให้อ่านาลันทานี่ ตามบันทึกของพระถังซัมจั๋งครับ อ่าพระถังซัมจั๋งหนึ่งพันหนึ่งร้อยครับพระมาอยู่นี่สิบหกปีบันทึกไว้ว่ามีอาคารทั้งหมดแปดอาคารอ่าแปดอาคารแต่ละอาคารสูงห้าชั้นอ่าที่เราผ่านมาแล้วก็ด้านหลังนี้เป็นอ่าห้องสมุด อ่ารัตนโพธิสูงเก้าชั้นถัดไปรัตนนิธิสูงเจ็ดชั้นถัดไปที่หลวงพ่อองค์ดำ สินสมุทรแต่ไม่สุดสาครนี่ห้าชั้น เสร็จแล้วพอเจริญรุ่งเรืองมาปีพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ถูกศาสนาต่างว่าเข้าโจมตี มีบักจีขันจียกทัพก็โจมตีพระสงฆ์ไม่ได้ทำอะไรเพราะพระสงฆ์เรียนแต่พระไตรปิฎกครับ เขาจึงจัดการ พระสงฆ์ตายไปมรณภาพไปสองหมื่นกว่าครับแล้วก็เผาห้องสมุดห้องสมุดสามห้องนี่ไฟไหม้สามเดือนไม่เคยดับ
สามเดือนเลยเหรอคะอาจารย์นึกว่า
ไม่เคยดับ เสร็จแล้วก็ ปีพศหนึ่งพันแปดร้อย เผาอีกรอบหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยสังฆราจารย์เขียนคัมภีร์เอาศาสนาพุทธไปศาสนาฮินดู สองพัน เก่งกิจการเข้าโจมตีเก่งกิจการไปไหนมาหากินมาม่า ยึดอินเดียได้ทั้งหมด บาบู บาบูซึ่งเป็น หลานชายของเก่งกิจการไม่กลับไปแต่เก่งกิจการกลับไป แล้วก็ สวรรคตที่ ทุ่งหญ้าเขา เก่งกิจการตั้งราชวงศ์โมกุล บนโมกุล ตั้งวัดวงศ์โมกุล จากนั้นก็พุทธศาสนาก็จบเกม จบเกม แล้วก็ เขาก็สองพัน สองพันสองร้อย ก็สร้างตัสมหาร ตัสมหาร คือตัสมหาร